ดิฉันไปอ่านเจอในทวิตเตอร์อันหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าคน Gen Y นะคะ กลายเป็นคนรุ่นแรกค่ะ ที่มีค่าเฉลี่ยฐานะยากจนมากกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ สาเหตุมาจากเราไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ค่ะ เนื่องจากว่ารายได้หรือเงินเดือนเนี่ยมันสวนทางกับค่าครองชีพค่ะ
ราย
ซึ่งต้องบอกตามตรงค่ะว่าเป็นเรื่องจริงดิฉันคือหนึ่งใน Gen Y ค่ะ ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้น้อยกว่าพ่อแม่อีกค่ะถามว่าเครียดมากไหมก็ไม่เครียดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเข้าใจเศรษฐกิจตอนนี้ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ ก็เคยคิดค่ะว่าโตขึ้นมาเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นพ่อกับแม่แน่นอน จะต้องมีการงานที่ดีทำมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่น่ารักนู่นนี่นั่น แต่ทุกวันนี้นะคะดิฉันไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะ มีแค่หมาหนึ่งตัวกับแมวอีกสองตัวค่ะที่เป็นของตัวเองล่าสุดซื้อของใน Shopee เก้าสิบแปด บาทยังผ่อนเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ค่อยแปลกใจหรอกค่ะ เอาจริงๆนะ ฐานเงินเดือนมันอยู่ที่เดิมอยู่นานแล้วอะกี่ปีแล้วสิบสิบปีได้ละมั้งขณะที่อาหารตามสั่งเมื่อก่อนนะคะ
เป็น ใน
สามสิบ บาท สามสิบห้า เดี๋ยวนี้หรอ ขึ้นไป เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วจ้า จะเอาเงินที่ไหนมารวยก่อนถามว่าคลิปนี้มีสาระอะไรหรือเปล่าบอกเลยค่ะว่าไม่มีค่ะดิฉันแค่อยากจะบอกเฉยๆค่ะว่าคุณไม่ได้จนอยู่คนเดียวค่ะ
ถ้า
ไม่เป็นไรนะดิฉันจนเป็นเพื่อนค่ะ
ค่ะ